สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกแปด นะครับ วันนี้มีข่าวสารมาติดตามกันอย่างใกล้ชิด จะมีการรอลุ้นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ รวมถึงสรุปในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรของผู้ประกันตนท่านผู้ชม วันนี้จะมีการประชุมของครม.กัน จะมีการอนุมัติงบเกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ แน่นอนแล้วว่าในเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นอาจจะต้องชะลอออกไปก่อน แล้วก็อาจจะไม่มีแล้ว อันนี้ใช้คำว่าอาจจะนะครับผม ล่าสุดวันนี้ท่านผู้ชมมารอลุ้นกันว่า จะมีการประชุมครม.นะครับ แล้วก็จะมีการจับตากระทรวงการคลังชงแพ็กเกจใหญ่กระตุ้นเศรษฐกิจเข้าครม.วันนี้ครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกแปด ซึ่งรายละเอียดสำคัญกระทรวงการคลังจะเตรียมเสนอ สาม มาตรการหลักในการประชุมครม.วันนี้ ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง นะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ปรับแผนงบประมาณจากโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เปลี่ยนมาใช้เป็นการลงทุนเร่งด่วน เพื่อเร่งให้เงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ หวังผลกระตุ้นกำลังซื้อและการจ้างงานอย่างรวดเร็ว สอง แพ็กเกจสินเชื่อรับมือสงครามการค้า วงเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยเฉพาะผลกระทบจากภาษีของรัฐบาลทรัมป์ของสหรัฐ ซึ่งก็จะประกอบด้วย ซอฟท์โลน ธนาคารออมสิน วงเงิน หนึ่งแสน ล้านบาท สินเชื่อจากธนาคารของรัฐอื่นๆ อีกส่วนหนึ่ง กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ส่งออก กลุ่ม ซัพพลาย ซัพพลายเชน นะครับ กลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากสินค้าจีนนะครับ ธุรกิจท่องเที่ยวและซัพพลายเชนที่เกี่ยวข้อง สาม เป็นโครงการคุณสู้เราช่วยครับผม คุณสู้เราช่วยเฟสสอง แก้หนี้ครัวเรือน ต่อเนื่องจากเฟสแรกที่สิ้นสุดไปแล้วเมื่อนะครับ จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ ขยายคุณสมบัติผู้เข้าร่วมเดิมค้างชำระเกิน สามสิบ วัน เปลี่ยนใหม่ว่าค้างชำระตั้งแต่ หนึ่ง วันก็สามารถเข้าร่วมได้ เน้นช่วยลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ท่านผู้ชมต้องรอที่ประชุมครม.ประชุมออกมาก่อนว่าสรุปออกมาแล้วจะมีโครงการไหนบ้างที่จะผ่านครม.ก็ต้องติดตามกันด้วยนะครับ ข่าวต่อไปมาดูเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรผู้ประกันตนประกันสังคมกันบ้างครับ เดือนมิถุนายน หกแปด เงินสงเคราะห์บุตรจะโอนในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกแปด ครับ จำนวนเงินที่ได้รับก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน ครอบครัวที่มีบุตรเข้าเกณฑ์สูงสุดได้ สาม คนครับ รับรวมได้สูงสุด สามพัน บาทต่อเดือนนั่นเอง เงื่อนไขผู้ที่จะมีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ประกันสังคมจะเป็นต้องเป็นประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า ชำระเงินสมทบครบ สิบสอง เดือนในช่วง สามสิบหก เดือนที่ผ่านมา บุตรต้องเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายอายุแรกเกิดถึง หก ปีบริบูรณ์ ถ้าเดือนนี้นะครับ บุตรอายุครบ หก ปีบริบูรณ์แล้วก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ครับผม ไม่เกิน สาม คนต่อครอบครัวครับ ยกเว้นกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตหรือทุพพลภาพจะได้รับสิทธิ์จนลูกอายุครบ หก ปีครับ ส่วนตารางโอนเงินถ้าเดือนนี้ สามสิบ มิถุนายน หกแปด ครับ จะเป็นสิทธิ์ของเดือนมีนาคม หกแปด ถ้าเป็นเดือนหน้า สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด เป็นสิทธิ์ของเดือนเมษายน หกแปด ครับผม ช่องทางในการขอยื่นสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรก็ได้แก่สำนักงานประกันสังคม เขตพื้นที่ของท่าน ประกันสังคมจังหวัดหรือสาขานะครับ หรือยื่นผ่านออนไลน์ได้ที่ e-self service ที่ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สอบถามสายด่วนเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก ย้ำอีกครั้ง หนึ่งห้าศูนย์หก สายด่วนของประกันสังคมนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ สายด่วนนี้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ก็แนะนำให้โทรในเวลาราชการน่าจะสะดวกกว่านะครับผม โอเค ตอนนี้ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารอย่างไร จะรีบมาแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ข่าวสารค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวผม กำลังจะมีการปรับแผนนะท่านผู้ชมว่าจะมีการเสนอข่าว อาจจะเป็นสรุปโดยภาพรวมว่า ในในวันในแต่ละวันเนี่ยมีข่าวสารที่น่าสนใจอะไรบ้างแบบสั้นๆ มาให้ท่านผู้ชมรับทราบกันแบบสั้นๆท่านผู้ชมบางทีในข่าวเนี่ยบางคลิปผมจะบอกแค่สองเรื่องใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องของอ่าประชุมครม.นะครับ วันนี้ก็เตรียมลุ้นกันกับเรื่องของ อ่าในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรของเดือนนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอข่าวสารให้มันแบบมากขึ้น กว้างขวางมากขึ้น แล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะครับ จะได้แบบนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับผม ฝากก่อนจบคลิปกันไปท่านผู้ชมก็ในเรื่องของการรักษาศีลห้าท่านผู้ชมไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดนะครับ พูดเท็จ พูดคำหยาบ เพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด พูดยุให้แตกกัน ควรละเว้น แล้วก็สุดท้ายข้อห้า ไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมา ตัวนี้จะเป็นเหตุนะครับ ก่อทะเลาะวิวาทได้ เสียทรัพย์ ก่อทะเลาะวิวาทนะครับ เป็นเหตุที่ไม่ละอายนะครับผม ลำบากหน่อยท่านผู้ชม เป็นการบั่นทอนปัญญาด้วยสำหรับคนที่ดื่มสุราของมึนเมา ศีลห้ารักษาไว้ เป็นการรักษาตัวเอง แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการรักษาผู้อื่นด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมครับ ก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ